สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจิรดากองแก้วครูกศน.ตำบลปงสนุกอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน วันนี้ดิฉันจะพามาศึกษาแหล่งเรียนรู้ของตำบลปงสนุกนะคะ วันนี้เรามาที่ศูนย์เรียนรู้หนองปลาไร่ โดยมีคุณพ่อสุภเลิก เลิกวัฒนะอำไพเจ้าของศูนย์เรียนรู้หนองปลาไร่ค่ะ
ครับผมสุภเลิกเลิกวัฒนอำไพ ตอนนี้อายุ 66 ปีแล้วครับ เราเจ้าของศูนย์เรียนรู้ หนองปลาไร่นะครับ ศูนย์ตรงนี้เคยได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือจากทางกระทรวงเกษตรมาครั้งหนึ่ง แต่ก็หลายปีมาแล้วครับ ที่หนองปลาไร่ตรงนี้เมื่อก่อนนี้กลายเป็นที่ เป็นป่าที่ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นดินลูกรัง แล้วก็เป็นป่าหนาม ซึ่งชาวบ้านไว้เลี้ยงสัตว์ แล้วก็ ไม่มีใครที่ต้องการที่จะเอามาทำการเกษตร พอดีหลังปี 40 ผมได้กลับมาที่บ้าน แล้วก็ค่อยมาปรับปรุงตรงนี้ ก็ปรับปรุงดินจากดินลูกรังธรรมดาธรรมดาให้กลับกลายเป็น ที่ที่สามารถจะปลูกพืชอย่างมะขามมะม่วง หรือแม้แต่ส้มเริ่มต้นจากการเลี้ยงหมูก็เป็นหมูธรรมดาเนี่ยนะครับหมูเลี้ยงหมูแต่เราเป็นหมูสามสายเลือด แต่ว่าเน้นที่ว่าจะ มีการเลี้ยงแม่พันธุ์ นะครับ แล้วเข้าสู่กระบวนการผสมเทียม แล้วก็สามารถจะมีลูกหมู ก็ เลี้ยงมาสักระยะหนึ่งจะเห็นว่า ต้นทุน เครื่องอาหารนี่มันแพง ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนมาใช้ น้ำสาเหล้าหรือว่าขี้โจ้มาเป็นอาหารหมู แล้วก็มีการปรับปรุงสูตรอาหารที่เราเคยใช้อาหารเม็ดสำเร็จรูป มาเป็นอาหารที่เรามาผสมเองทั้งหมด ตอนนี้กระบวนการเลี้ยงหมูทั้งหมดนี่ใช้ อาหารที่เราผสมเองทั้งหมด นะครับ แล้วก็มีน้ำโจ้สำหรับเลี้ยงหมู น้ำโจ้สำหรับเลี้ยงหมูช่วงแรกๆนั้น ก็ยังพอไปได้ แต่ช่วงหลังๆนี่วัวมาแย่งกิน ก็เลยเอาน้ำโจ้ส่วนหนึ่งมาให้วัว ซึ่งตอนนี้ 60% เป็นน้ำโจ้เป็นให้อาหารวัวทั้งหมด แล้วหมูเป็นส่วนน้อยตอนนั้นที่ใช้อยู่ ก็ตอนนี้วัวก็เริ่มจากวัวที่4ตัว ตอนนี้วัวลง ร่วม 30 ตัวแล้วครับตอนนี้ ซึ่งวัวทุกตัวก็มีความอุดมสมบูรณ์อ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วก็ให้ลูกได้มาตลอด โดยไม่มีปัญหา โดยที่เราให้ กินหญ้าน้อยมาก แทบจะไม่ได้กินหญ้า แล้วก็กินฟางอีกนิดหน่อย ซึ่งวัวก็ยังมีความสมบูรณ์อยู่ครับ อีกตัวหนึ่งคือไก่ที่เราเลี้ยงอยู่ที่นี่ ไก่ที่เราเลี้ยงแบบไม่ต้องเลี้ยง คือไม่เคยให้อาหารไก่เลย แล้วก็ไก่สามารถที่จะ มีลูกมีหลานสืบต่อได้ตลอดเวลา ซึ่งเราสามารถจะมีไข่ แล้วก็มีไก่ให้กินได้ตลอดเวลาครับ ครับมะขามเราปลูกมา30 กว่าปี แต่ปัญหาของมะขามก็คือการใช้สารเคมีที่มาก นอกจากสารเคมีมากแล้วในต้นมันสูงใหญ่ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะหาแรงงานมาเก็บเกี่ยวได้ในช่วงท้าย ซึ่ง มันก็จะมีปัญหาเรื่องของเชื้อราแล้วก็การใช้สารเคมีมาก มะขามเลยไม่สามารถจะเก็บดอกออกผลได้เลย เอาไว้แค่เป็นร่มเงาให้กับวัว ซึ่งวัวของเราที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้มันเป็นวัว สายเลือดยุโรป ซึ่งมันไม่ทนอากาศร้อน แล้วก็ร่มเงาของต้นมะม่วงมะขามนี่ก็เป็นที่อยู่อาศัยของวัวเท่านั้นเอง ครับการปลูกส้มของเราเริ่มจากที่การที่ส้มที่ในจังหวัดน่านมีปัญหาเรื่องของ ผลหล่นนะครับ ก็มีการปรับปรุงส้ม ก็ที่นี่ปลูกส้มมา 18 ปี การปลูกส้มของแรกนี่เป็นที่ ชาวบ้านเขาก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราปลูกแบบไม่ขุดหลุม ซึ่งดินลูกรัง ไม่ขุดหลุมแล้วก็ปลูกกลบไปเลย มันค้านสายตาชาวบ้าน แต่ถ้าได้ผ่านมา 19 ปีครับ ส้มก็ยังเป็นต้นอยู่ครับ ดูแลได้แล้วก็มีลูกแต่สามารถไปดูได้ครับว่าแต่ละต้นนั้น ติดดอกออกผลยังไงครับ หลังจากที่ได้ทำเกษตรแนวนี้แล้ว <coughs> โทษครับ ก็จะรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ไม่เร่งรีบ เราสามารถวางระบบงานทั้งหมดได้ โดยที่การทำงานในพื้นที่ทั้งหมดที่มีอยู่ตรงนี้ประมาณ 60 ไร่เนี่ย ใช้ ทำงานแค่2คนผัวเมีย ซึ่งเป็นผู้สูงวัยทั้งคู่ นะครับ แล้วก็เราก็ช่วยกันทำงาน ซึ่ง มันเป็นงานที่อิสระ แล้วก็สามารถที่จะหา แหล่งรายได้ของเรามาตลอดทั้งหมู แล้วก็ไก่ โดยเฉพาะไก่เนี่ยเป็นเราสามารถที่จะ ได้กินไข่ แล้วก็ได้เนื้อไก่ขึ้นมาได้ตลอดเวลา โดยที่ไม่ต้องทำอะไรมันเลย ซึ่งมันคุ้ยเขี่ยหาอาหารได้เองเลย ก็กินกับหมูส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ รายได้ที่สำคัญที่สุดของเราตอนนี้ก็คือ เรามีรายได้จากการเลี้ยงหมู ซึ่งระยะเวลาประมาณ3-4 เดือน นะครับ นั่นเป็นระยะกลางๆ แล้วก็รายได้จาก การเลี้ยงวัว นะครับ นอกจากเรื่องวัวนี้ถ้ายังไม่ได้ขายเราก็สามารถที่จะขายมูลวัว นะครับ ขี้วัวเพื่อเป็นปุ๋ยได้ ก็ยิ่งอยากจะเชิญชวนให้กับเกษตรกร หัน ที่ทำการเกษตรเชิงเดี่ยวหรือว่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งทำการเกษตรหรือว่าทำหาชีพแบบไหนอย่างไร ก็เข้ามาคุยกันแลกเปลี่ยนกันครับว่า เราจะตั้งต้นหรือทำงานอย่างไรต่อไปนะครับ รวมทั้งการปรับปรุงดิน การปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ การผสมผสานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ทั้งการเลี้ยงปลาด้วย การทำนาด้วย หรือว่าพืชผักและผลไม้ทุกอย่างที่นี่เรามีให้ครบครับผม ครับ ก็ขอขอบคุณทางทีมงานกศน.ที่เข้ามาถ่ายทำตรงนี้ แล้วก็ จะได้มาเรียนรู้ด้วยกัน แล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดออกไป เพื่อที่จะให้เกษตรกรทั่วๆไป ได้รับรู้ได้มองเห็น แล้วก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้ร่วมกันได้ผมขอบคุณครับ